เราอาสาอยากจะเข้าไปแก้ปัญหา ทีนี้ปัญหาคนที่รู้ดีที่สุด ก็คือพี่น้องประชาชนคนรากหญ้า มันก็ต้องเข้าไปหาล่ะครับ ต้องเข้าไปคลุกคลีตีโมงเข้าไปปรึกษาหารือพูดคุย จนคุ้นจนเคยจนรู้จักสนิทสนมกันดีนั่นแหละครับ เราถึงจะเห็นสาเหตุของปัญหา ถึงจะช่วยกันคิดช่วยกันตกผลึกว่าจะแก้ปัญหายังไง แวะนั่งทานข้าวกับคุณยายสามท่านครับ อายุเท่าไหร่ก็ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดคุณยายคุณยายอย่างครับ
ยายสมบูรณ์
ซื้อ ยายสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเด้คุณยายเด้
ยายธิดาจ้ะ
ยายสีดาอายุเท่าไหร่แล้วครับ คุณยาย
เก้าสิบ
เก้าเก้าสี่
โอ้สาธุ
เก้าสี่แล้ว
สี่
ขอให้ลูกหลานได้อายุมั่นขวัญยืนจังสี่ได้คุณยายเด้
อันนี้ยายซื้อจำยายจำปีอายุหกสิบกว่าปีหกสิบห้าปีนี่แหละ
ยาย นะโอ้ยผิวพรรณยังดีเลยคุณยายครับ
จ้ะ
คุณยาย
ขอบคุณหลายๆที่ส่ง
<laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านหนองแวงศรีนี่สุขภาพดีทุกท่านแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านมิตรนี่เดินมาทางคุณยายทราบว่าย่างมาจากทางอนามัยคุณบ่
แม่นจ้ะ
แม่น
บ่บ่ได้มีหาอุ้มมาส่งย่างมาผู้เดียว
เฮียนอยู่แป
บ่เพิ่นย่างมาทุกมื้อล่ะเพิ่นมากิน
เลยนี่ โอ้ยแข็งแรงขนาดเด้
เฮียนอยู่แปอนามัยนั่นล่ะ
ข้าวนำ ไม่ใช่รอนะไม่นั่นทางเพิ่นก็ย่างตรงเข้า
อื ม
ไปเส้นนี้ไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยว
มานี่ล่ะ
อืม
หัวเขาไปหันแม่น
ลูกหลานได้เพิ่นไปทำงานที่อื่นหมดหรอบ่ใหญ่หมด
ลูกหลานก็เพิ่นไปหาเฮ็ดงาน
ไป เฮ็
อืม
กรุงเทพกรุงไทย
ดงานหมด
ไปเฮ็ดงานในเมืองกรุงเทพกรุงไทยหมดแล้วเนาะ
พุ่นล่ะ จ้ะ
ครับนี่ละขอกินข้าวนำเลยนะ <laughs> ขอบคุณหลาย
จ้า กินก็ได้จ้าจ้า
ๆเด้อครับคุณยายครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้า